อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้น้องบีครับวันนี้คืองามเลยครับมื้อนี้
ค่ะ <laughs>
ควายงามนี่น้องบี
ค่ะ <laughs> บ่เป็นคนงามแม่นบ่จ้า <laughs>
<laughs> งามทั้งคนทั้งควายเลยพี่น้องครับมื้อนี้นะครับน้องบีครับมื้อนี้เปิดศักราชใหม่มื้อนี้น้องบีมีควายฝากพี่น้องจักตัวครับมื้อนี้
ค่ะ มีฝากพี่น้อง4โตจ้า
4ตัวนะครับเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้มีแต่ตัวงามครับพิเศษแล้วน้องบีว่าครับมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาเบิ่งตัวแรกครับน้องบีควายตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
เป็นตัวแม่จ้า แม่สาว
เป็นตัวแม่แม่สาวเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ลูกตัวอะไรครับน้องบี
ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าไม้จ้า
เป็นลูกสาวเจ้าไม้เนาะ
ค่ะ
อายุครับผม
อายุ8 เดือนจ้า
อายุ8 เดือนพี่น้องครับเพิ่งสนเขาออกจากแม่พี่น้องครับบอกไงว่ายังเป็นควายหน่อยอยู่นะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เหตุผลที่น้องบีซื้อออกมาควายตัวนี้คืออย่างครับน้องบี
ค่ะ น้องบีมักไอ้ส่วนสูงของเพิ่นจ้า มักเนื้อมักหนัง มักแข้งขาเพิ่นนี่ล่ะจ้าพี่
ครับคือบอกไงว่าควายหน่อยอยู่แต่ว่าจุดเด่นของเขาคือว่าแข้งขาเขายาวเนาะมันบ่
ค่ะอีก แม่นค่ะ แม่นค่ะ เพิ่นเกิดจากแม่สูง145จ้า
เกิดจากแม่สูง145 เนาะ
ค่ะตอนนี้น้องอายุ8 เดือนก็สูง129แล้วจ้า
แม่นครับตัวนี้อายุ8 เดือนกับสูง129แล้วเนาะ
ค่ะ ใบหลอดเอกสารมีครบค่ะ
จุดเด่นก็คือเรื่องลำตัวยาวเนาะน้องบีเนาะ
แม่นค่ะ ลำตัวยาว smooth ดีจ้าพี่หมู
ครับลำตัวยาวนะพี่น้องครับแข้งขาก็ดีครับแล้วก็มีความ smooth เนาะ
ค่ะ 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 หางเพิ่นก็ได้เด้อค่ะ
แล้ว
หางยาวดีจ้ะ
หางยาวนะครับกกหางก็ใหญ่เนาะน้องบีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ควายหน่อยอยู่แต่ว่าหางถือว่าสมบูรณ์คัก
แม่นค่ะ
แสดงว่าเจ้าของเพิ่นเลี้ยงดีคักเนาะน้องบีเนาะ
เลี้ยงดีจ้า
เอาพี่น้องครับตัวนี้ครับเป็นลูกเจ้าไม้เนาะนะครับตัวนี้อายุ8
ค่ะ
เดือนพี่น้องตัวนี้นะครับเอาผมเบิ่งโดยรวมพี่น้องครับอันนี้คือกล่องผมอาจจะบ่งามปานใดพี่น้องครับแต่ว่า เมื่อเบิ่งตัวจริงพี่น้องสิหลงครับเพราะยังกระดูกแข้งขาใหญ่
ค่ะ
นะครับเราอัตลักษณ์ควายไทยก็ได้เนาะมันว่าตัวนี้น้องบี
ค่ะ ได้จ้า อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนดีค่ะ
ครับหันห้าอยากให้มันใหญ่ให้กิน CK ฟอร์ดมิกผสมให้กินทีละ2ซ้อนแน่นอนครับน้องบีเอามือนี่ควายโตงามสีราคาได้ครับน้องบี
ค่ะ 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 น้องบีเปิดแบ่งปันให้พี่น้องเฮาเกษตรกรเอาไปต่อยอด น้องบีเปิดไว้29,000 บาทรวมส่งค่ะ
29,000 บาทล้มทรงเนาะแข้งขายาวๆเนาะน้องบีเนาะ
ค่ะ ค่ะ ยาวใหญ่ดีจ้ะ
เพราะว่าหันเบิ้งโดยอายุของเขาบ่ได้เบิ้งตอนนี้คืออายุเขาแค่ 8 เดือนหนึ่งแต่ว่าเขาถือว่าในเรื่องโครงสร้างลำตัวที่ยาวนะครับวันนี้ถ้าผู้ใดเลี้ยงน้ำเลี้ยงถึงนะครับบำรุงดีๆโอกาสเป็นควายยักษ์ก็ได้เนาะตรงนี้เนาะควายใหญ่ก็ได้เนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่ะไปเบิ้งตัวต่อไปครับน้องบีครับ นะครับนี่เบิ้งตัวต่อไปครับเอาน้องบีครับคนนี้เป็นตัวผู้ตัวแม่ครับน้องบี
เป็นตัวผู้จ้า
ตัวผู้เนาะ
ค่ะ
ป๊าดคือรอแทนน้องบี
รอจ้าพี่
อันนี้ลูกตัวใดครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกชายเพชรลำโขงจ้า
ลูกชายเพชรลำโขงเนาะ
ค่ะ
อายุครับน้องบี
อายุ7 เดือนจ้า
อายุ7 เดือนพี่น้องครับตัวนี้ผมว่าเป็นลูกชายเพชรลำโขงอายุ7
ค่ะ
เดือนครับแต่ว่าจุดเด่นก็คือเรื่องเนื้อหนังเนาะ
แม่นค่ะเนื้อหนังโครงสร้างเพิ่นจ้า
ขับมาพี่น้องครับเนื้อหนังมาเร็วคักแล้วกระดูกก็ใหญ่อยู่
ค่ะ
ไข่2 ใบพี่น้องครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นควายน้อยอยู่พี่น้องครับอนาคตเบิ้งเขาได้ออกแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
หันเบิ้งเรื่องอัตลักษณ์ควายไทยนี่คือตาแต้มบักใหญ่เนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เนื้อหนังก็ดี
ค่ะ
อายุเท่าไหร่กับน้องบีครับตัวนี้
อายุ 7 เดือนจ้า
อายุ 7 เดือนเนาะ
ค่ะ
นะครับ พี่น้องตัวนี้จุดเด่นก็คือเรื่องความรอ
ค่ะ
ความรออัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับอ่อง
ค่ะ ค่ะขนสีดอกเล้าดีจ้า
ขนสีดอกเล้าเนาะ
ค่ะเล็บกระบอยาวด้วยค่ะพี่หมูเล็บกระจิกดีจ้า
ครับเล็กก็จิกดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาพี่น้องครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายทีรอพี่น้องครับ อายุ 6 เดือน
ค่ะ ค่ะ
เขาสามารถเฮ็ดให้เขาใหญ่ได้พี่น้องครับ
ค่ะ
โดยอาหารนะครับพี่น้องครับก็คือบำรุงดีๆ
ค่ะ
นะครับเนาะตัวนี้น้องบีครับหนาโตสี่มือนี่นะครับอายุ 6 เดือนนี่ลูกเพชรลำโขงสี่อายุราคาเลยครับตัวนี้
น้องบีเปิดไว้26,000 บาทจ้า
26,000 บาทเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือราคาห้องกระซื้อไหมครับตัวนี้
แม่นจ้าราคาห้องซื้อค่ะ
เอาพี่น้องครับอันนี้คือราคาห้องกระซื้อครับพี่น้องตัวนี้ครับเป็นลูกของ เพชรลำโขงเนาะ
ค่ะ
ตัวเด่นคือรอพี่น้องครับความรอความ smooth นะครับเนาะ
รอจ้า ค่ะ
อ่ะโอเคไปเบิ่งตัวต่อไปครับน้องบีไปที่นี่ครับ
ค่ะ
พี่น้องครับนี้เบิ่งตัวต่อไปครับเอาน้องบีครับวันนี้ตัวนี้เป็นลูกตัวไหนครับน้องบีควายตัวนี้
ค่ะตัวนี้เป็นลูกไส้บิ๊กเบิร์ดจ้า
เป็นลูกไซส์บิ๊กเบิร์ดเนาะ
ค่ะ
อายุครับผม
อายุ 6 เดือนจ้า
อายุ 6 เดือนนะ
ค่ะ
สิ่งที่น้องบีเหลือเข้ามาคืออย่างครับควายตัวนี้
น้องบีมักเนื้อหนังเพิ่นจ้า
เนื้อหนังเนาะ
ค่ะกระดูกเพิ่นใหญ่ดีจ้า
เนื้อหนังนะครับแล้วก็ผมเบิ่งควายตัวนี้ถือว่าเป็นควายน้อยอยู่แต่ว่าหังอัตลักษณ์ดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ได้อัตลักษณ์ควายไทยครับตาเตียมอย่างเงี้ยพี่น้องครับแม่กระบี่จับตาเลยนะครับแล้วก็ถือว่าสมบูรณ์ดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับอ้วนคักพี่น้องครับเบื้องท้ายเขา
ค่ะ
แขนอันตันพี่น้องครับว่ามันหมูหุ่นนะครับเบื้องท้ายนะครับเพราะว่าควายน้อย6 เดือนนี่มันท่านได้เซานมเนาะแต่ว่านี่
แม่นค่ะ
เขาจับมาเอินว่าเนี่ย แยกนมมายังอ้วนอยู่พี่น้องครับยังตันดีอยู่พี่น้องพุ่นนะ
ค่ะ ค่ะ น้ำนมแม่เพิ่นดีจ้า
น้ำนมแพงพุ่นดีเนาะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสายเนื้อเนาะไม่ว่าน้องบีตรงสิ
แม่นค่ะ
แต่ว่าเบื้องแล้วพี่น้องครับอัตลักษณ์ควายไทยก็คือตาแต้มบักไงครับแม่งที่กระบี่จับตาอ่องสามอ่องพร้อมพี่น้องครับพุ่นนะเบื้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เผากับไงพี่น้องครับตรงสินะครับแต่ว่ามันเห็นตัวควายน้อยอยู่
ค่ะ
นะไปเลี้ยงเอาให้มันใหญ่เอาพี่น้องครับตัวนี้เอาน้องบีครับควายน้อยตัวนี้ตัวผู้น้อยเนาะอายุ6 เดือนเนาะ
ค่ะ
ความสูงเท่าไหร่ครับ
ความสูงสูง120จ้า
เอาราคาครับวันนี้น้องบี
น้องบีเปิดไว้23,000 บาทจ้า
23,000 บาทเนาะอันนี้คือราคาห้องซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ราคาซื้อขายราคาหนึ่งเนาะแต่ว่าตัวนี้คือเข้ามาก็คือเรื่องเจ้าเนื้อ
ค่ะ ค่ะ เจ้าเนื้อหนาก็ใหญ่ดีเด้อจ้าหนาบูดีจ้า
หนากระแง่เนาะครับเนาะ
ค่ะ เอาไปไว้จับสัตว์จ้า ไว้เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกก็ได้จ้า
คือว่าไงว่าเขาขายนี่คือบ่เกินเนื้อหลายเวลาเอาไปเลี้ยงไปมันใหญ่ขึ้นมาเขาก็ได้ขายเกินบ่เกินความเป็นจริงเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
คือเอาไปจับสัตว์ก็ได้หรือว่าอนาคตมันรอเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้สิเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเลี้ยงให้พี่น้องเบิ่งครับอ่ะเบิ่งต่อไปครับน้องบีครับ
ค่ะ
เอาน้องบีครับวันนี้เป็นควายนะครับน้องบีครับวันนี้
ตัวนี้เป็นควายสาวฟันน้ำนมจ้า
เป็นควายสาวฟันน้ำนมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับน้องบี
ตัวนี้สูง142จ้า
สูง142น้องบีเนาะ
ค่ะ
ลูกตัวไหนครับควายตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกสาวสร้างอุดรจ้า
เป็นลูกสาวสร้างอุดรเนาะ
จ้า
อ๋อตัวนี้เป็นลูกสาวสร้างอุดร
ค่ะ
จุดเด่นคือเรื่องแข้งขาเงี้ยน้องบีเนาะ
จ้าแข้งขาโค้งสร้างเพิ่นจ้าพี่ม้วนฟันน้ำนมเพิ่นเพิ่งหลุดเด้อจ้ามาที่นี่เพิ่นขึ้นน้องบีก็เลยผสมให้แล้วจ้า
ครับ อ๋อนะครับมันขึ้นแล้วนั่นเลยผสมให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับ
แม่นค่ะ ผสมเงินดีไว้ค่ะ
ผสมตัวใดครับ
ผสมเจ้าเงินดีไว้ค่ะ
เจ้าเงินดีเนาะของยิงยงฟ้ามันครับตัวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผสมไว้นะครับบอกไงว่าตัวนี้คือจุดเด่นเรื่องโครงสร้างเนาะเรื่องความสูงแรงแข้งขานะครับ
ค่ะ
ตัวนี้แล้วก็ผสมเงินดีไว้พี่น้องครับก็ถือว่า
ค่ะ
เอาพัฒนาคือพอของอันนี้ก็คือตัวควายยักษ์เนาะควายใหญ่เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้พี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นก็คือเรื่องความสาว
ค่ะ
ควายใหญ่สีสูงสุดคือแขวคือว่าไงในลูก3ตัวแต่ตัวนี้มีโอกาสสูงขึ้นอีกนะครับมันว่าน้องบี
ค่ะ ค่ะ มีโอกาสสูงขึ้นอีกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ ฟันน้ำนมเพิ่งหลุด บัดนี้เพิ่นขึ้น น้องบีย้านมันเสียโอกาสในการผสม น้องบีก็เลยผสมให้เพิ่นเลยจ้ะ ค่ะ
ครับเพราะ
ให้ลูกค้าเอาไปลุ้นเอง เพราะว่าน้องบีผสมบ่ทันได้ผ่านรอบจ้ะ
ครับเพิ่งผสมในพันรอบเนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องโครงสร้างความสูงเนาะ
ค่ะ
พี่น้องครับตัวนี้คือเป็นควายพัฒนาแล้วพี่น้องครับเป็นลูกของสร้างอุดรเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะได้เรื่องแข้งขายาวพี่น้องครับแล้วก็
ค่ะ
ไปรุ่นเอาวัติทิทองวัติทองเนาะ
ค่ะ
เอาน้องบีครับมื้อนี้ควายตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับมื้อนี้
น้องบีเปิดไว้45,000 บาทจ้า
45,000 บาทเนาะอันนี้คือราคาห้องซื้อเนาะมันบ่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ถ้าผู้ใดสนใจนี่น้องบีฟาร์มใส่ครับตัวนี้
อยู่บ้านโนนปลาเข็ง ตำบลภูเขาทอง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
ครับช่องทางการติดต่อครับน้องบี
ค่ะ 098
098
ค่ะ 226
226
1413 จ้า
1413น้องบีเนาะตะกี้เห็นควายตัวสี่เป็นตัวเป็นแสนนะน้องบีบ่ครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
140บวกสี่แต่ว่าวันนี้คือพร้อมผสมแล้วพี่น้องครับตัวนี้รอไปรุ่นเอาเองพี่น้องครับตัวนี้นะครับราคาเป็นต่อพี่น้องครับ
ค่ะ
เอามื้อนี้มียังฝากพี่น้องเกษตรกรบ่ครับมื้อนี้
ค่ะ น้องบีฝากขอบคุณ FC น้องบีแล้วก็ FC พี่หมูหันจ้า ค่ะ น้องบีมีมื้อนี้ได้ก็มีญ้อน FC มีญ้อนพี่หมูหันจ้า ค่ะ สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองจ้า
เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ